รายการนิยายจ๋าช่วยคิดหน่อย
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพิมพ์นิยายเมื่อรักแปรผันตอนที่ 9 กันนะครับผม เอ่อเราจะย้อนความเดิมตอนที่แล้วนิดนึงนะครับ ตอนที่แล้วเนี่ยลุงสมานก็ได้จากตัวน้ำซุปไปแล้วนะครับผม เรื่องราวก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดหลังจากที่ลุงสมานเสียไปนะครับผม มาต่อกันเลยดี หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปหนึ่งเดือน น้ำซุปก็ยังทำงานปกติ แต่ก็มีอาการซึมเศร้า แล้วก็ไม่พูดกับใคร คนในที่ทำงาน ก็คือทำงานไม่ขาดไม่สาย แต่ไม่เข้าสังคมกับใคร ตีเนี่ยก็พยายามจะชวนน้ำซุปคุย แต่น้ำซุปก็ถามคำตอบคำ เหมือนกับว่า เขามีแค่ตัวตน ไม่มีจิตวิญญาณอยู่ ตีก็พยายามชวนน้ำซุปไปกินข้าวหลังเลิกงาน น้ำซุปก็จมกับความเศร้า เดินทางกลับบ้าน ก็ผ่านหน้าบ้านลุงสมาน น้ำซุปก็ไม่กล้าเข้าไป กล้าเข้าไปในบ้าน เพราะช่วงที่ลุงสมานตายใหม่ๆ ช่วงลุงสมานตาย น้ำซุปก็คือมานอนร้องไห้ที่บ้านลุงสมานตลอด จนจบงานศพ วันหนึ่ง ญาติของลุงสมานก็เข้ามา แล้วก็ไล่น้ำซุปออกจากบ้าน เพราะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน เกี่ยวข้องอะไรกัน แล้วมานอนที่บ้านเขาทำไม น้ำซุปก็เลยไม่กล้าเข้าไปอีก บ้านลุงสมาน ญาติญาติของลุงสมานก็ย้ายเข้ามาอยู่กันแบบเต็มบ้าน เพราะว่าลุงสมานก็คืออยู่คนเดียว สถานที่แห่งความทรงจำได้มีคนอื่นเข้ามาอยู่แล้ว พอน้ำซุปถึงบ้าน เจอพ่อก็ไม่คุยกับพ่อ เลย หนีเข้าห้องตลอด ซึ่งพ่อของน้ำซุปก็ ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่ มองดูลูกชายตัวเอง พอวันหยุด น้ำซุป ก็เดินทาง ไปตามที่ต่างๆ ที่เคยไปกับลุงสมาน แล้วก็นั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ก็คนมันเศร้าอะเนอะตามตัวละคร ขณะที่ น้ำซุป กำลังเดิน เล่นอยู่ ก็บังเอิญก็บังเอิญ ไปเจอคนเตะบอลใส่ แหมละครไทยจังเลยเนอะ ชื่ออะไรดีนะ ชื่อเข้มก็ขอโทษ แล้วก็เก็บบอลไป น้ำซุปก็ นั่งลง ดู เข้มและเพื่อนๆเตะบอล ทุกเย็น วันหนึ่งน้ำซุป ทำงานผิดพลาดมาก แล้วยังไม่ผ่านโปร ก็ทำให้ น้ำซุปโดนต่อว่า อย่างมาก ซึ่งตีก็ มาปลอบใจ ก็คือมาชวนคุย น้ำซุปก็ เริ่มที่จะ หันกลับมาคุยกับตีบ้าง ตอนเย็น ตีก็ ชวน น้ำซุป ไปกินข้าว น้ำซุปก็ น้ำซุป เลยไปด้วย ทั้งคู่ก็ได้พูดคุยกัน น้ำซุปก็ได้เล่าเรื่องราวของตัวเอง ออกมามากมาย พอน้ำซุปเมา ก็เล่าเรื่อง ของลุงสมาน ไป ร้องไห้ไป วันที่ลุงสมานเสีย น้ำซุป ตกใจ เข่าทรุด ร้องไห้หนักมาก พ่อพยายาม บอกน้ำซุป แต่น้ำซุปไม่พอใจ และอาละวาดพ่อ หาว่าพ่อเนี่ยเป็นคนกีดขวาง เขาทั้งสองคน แล้วก็ ทำให้เขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน น้ำซุป ก็จะพยายาม เข้าไป หาลุงสมาน แต่ พยาบาล แต่ก็ไม่สามารถเข้าได้ ก็ร้องไห้ อยู่หน้าห้อง จนได้รับ การอนุญาตให้เข้าไปพบ น้ำซุปก็ ไปกอดขาและร้องไห้ พยายามบอกให้ลุงสมานตื่น แต่ก็ไม่เป็นผล แต่ก็แต่พ่อ ก็มาดึงตัว ของน้ำซุปออก ไป น้ำซุปก็ โพสต์ เสียใจบน เฟซบุ๊ก ซึ่งเคน พิงกี้ และก็ตีก็เห็น เป็นห่วง แต่มีเพียงตีเท่านั้น ที่พยายามโทรหา น้ำซุป คือพิงกี้ กำลังวุ่นวาย เรื่องพ่อกับแม่ ที่ถูก ญาติญาติหลอก ส่วนเคน เคนคิดเพียงว่า ก็คือไม่ได้สนิทอะไรกัน ไม่จำเป็นต้องโทร ต้องโทรไปหา น้ำซุปก็กลับมาที่ห้อง ของลุงสมาน ในห้องนี้ ก็ยังมีกลิ่นของลุงสมานหลงเหลืออยู่ น้ำซุปก็ พยายาม เดินหาลุงสมานในบ้าน ในบ้านนะ ว่าจะเจอไหม แต่ก็ไม่เจอ จึง วิ่งออกมานอกบ้าน มาตรงที่เกิดเหตุ เห็นคราบเลือด ยังไม่มีใครล้าง น้ำซุปก็ จะเดินเข้าไป แต่รถมันก็วิ่งไปมา ทับเลือดของลุงสมาน น้ำซุปก็ ร้องไห้ เพราะว่าเลือดนั้นมัน เป็นของลุงสมาน แต่ไม่มีใครสนใจใยดี กลับไปบ้าน เติมน้ำใส่ถัง เติมน้ำใส่ถัง แล้วก็นั่งรอ เงียบๆ ใต้ต้นไม้ จนเวลาประมาณ สัก ตีหนึ่ง ก็เริ่มไม่มีรถมาแล้ว น้ำซุปก็ เอาน้ำมาสาดเลือด ขัดพื้น เพื่อไม่ให้ใคร มาเหยียบเลือดลุงสมาน วันถัดมา ก็ไม่มีใคร มารับศพลุงสมานเลย น้ำซุป ก็ไปรอ สุดท้าย ก็เป็นพ่อของน้ำซุป ที่มารับศพให้ พอไปถึงวัด ก็ ไม่มีเงิน มาจัดงานให้อีก ทางวัดก็ เสนอให้ เก็บไว้ก่อนจนกว่าจะมีเงิน จนกว่าจะมีเงิน ซึ่ง ญาติของลุงสมานหายไปไหนหมด พ่อน้ำซุป ก็ทำตัวเป็นธุระ ให้ ลุงสมานจัดงานให้ได้ มีอยู่วันหนึ่ง น้ำซุปได้ เดินผ่านห้องพ่อ ของน้ำซุป แล้วก็ แอบได้ยิน บางประโยค ที่ชวนน่าสงสัย ประมาณว่า สมานทำไมนาย ต้องจากเราไปด้วย จากปาก พ่อของน้ำซุป แต่น้ำซุปก็ไม่กล้าถาม ถึงคำพูดนั้น ตีก็ มาหา โทรหาน้ำซุป พยายามคุย ถึงเรื่อง ลุงสมานว่าทำใจได้หรือยัง ตอนนั้นน้ำซุปก็สติแตก เล่าให้ฟังหมด ซึ่งตีพอรู้ ก็โทรไปคุยกับเคน ซึ่งเคนก็ไม่อยากรับสายเท่าไหร่เลย เพราะเรื่องนั้นที่เคยเกิดขึ้น แต่เคนก็ได้ยินประโยคนึงว่า ไม่มีเงินทำศพ เคนจึง จุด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  วันถัดมาเจ้าอาวาสก็ได้บอกพ่อของน้ำซุปว่ามีคนบริจาค สามารถเผาศพลุงสมานได้แล้ว พ่อจึงมาบอกน้ำซุป น้ำซุปก็ดีใจ แต่ก็แอบเสียใจที่จะไม่ได้เจอหรือเห็นลุงสมานอีก แต่ในที่สุด งานศพก็ผ่านมาในสุดในที่สุด ก็ได้จัดงานศพให้ลุงสมาน ซึ่งน้ำซุปก็ขอบวชหน้าไฟให้กับลุงสมานด้วย ซึ่งพ่อน้ำซุปก็ขอบวชด้วย น้ำซุปก็เอะใจ งานศพเสร็จ น้ำซุปก็เห็นพ่อยังไม่กลับจากวัด กลับจากวัด ก็มาดูก็เห็นว่ายังยืนอยู่หน้าเมน อยู่หน้าเมน ยืนร้องไห้ น้ำซุปก็ประหลาดใจมาก จึงเดินเข้าไปใกล้ๆ และก็ได้ยินสิ่งที่พ่อน้ำซุปพูดออกมา สมาน จำตอนที่เราเรียนด้วยกันได้ไหม ที่เราได้อยู่ด้วยกัน ด้วยกัน นอนด้วยกัน กินด้วยกัน จนเรามีอะไรกัน แอบคบกัน ทั้งที่เราก็มีแฟน อยู่ แต่ เราทั้งสองก็ต้องเลิกกัน เพราะ เราเอง ที่ เผลอทำเขาท้อง เขาท้อง เรากับสมาน ก็เลยมา อยู่ใกล้ๆกัน เพื่อจะได้เจอกัน แต่ทำไม สมานถึง แก้แค้นเรา ด้วยการ มาคบกับลูกเราล่ะ ลูกของเราล่ะ โกรธ เรามากขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่ง น้ำซุปก็ได้ยินทุกประโยค ทุกประโยค แล้วก็ ช็อก มาก เสียใจมาก หันขึ้น ไปมองที่เมรุ นี่ มันคืออะไร ความรักของพ่อกับสมาน แล้ว ที่สมานมาทำดีกับเรา เพียงแค่ แค่แค้น แล้วพ่อกับสมานก็เคยเป็นแฟนกัน น้ำซุป ได้ยิน แล้วก็โกรธมาก ออกมา ต่อว่าพ่อแล้วก็ถามหาความจริง พ่อไม่ยอมตอบอะไรทั้งสิ้น นั่งร้องไห้ น้ำซุปก็สติแตก บุกขึ้นไปที่เมรุ จะเปิดประตู เปิดประตู เมรุ พ่อก็เข้าไปห้าม น้ำซุปจะ ถามสมานให้รู้เรื่อง สัปเหร่อก็มาห้าม ด้วย ไม่ให้น้ำซุป ทำอะไร ไปมากกว่านี้ แต่แถวๆนั้น มีขี้เถ้า น้ำซุปไป หยิบมาแล้ว ปาใส่พ่อ พ่อร้องไห้แล้วก็วิ่งหนีมา น้ำซุปก็ เล่าให้ตีฟัง จนจบเล่าไปร้องไห้ไป ตีสงสารมาก ก็เลยกอดน้ำซุป ซึ่งน้ำซุปก็ กอดกับตีนะ วันหยุด เย็นถัดมา ตีอ่าน้ำซุปก็มา นั่งดูเข้มเตะบอล เตะบอล เข้มก็มาคุยด้วย แล้วก็ชวนน้ำซุปเตะบอล แต่น้ำซุปก็เตะไม่เป็น พอเตะเสร็จ เข้มก็ ชวนน้ำซุปไป หาอะไรกินกัน พอมา ที่บ้านเข้ม ก็พบ ว่า มีเพื่อนเข้มหลายคน กำลังเล่นยากันอยู่ เข้ม ก็ ชวนน้ำซุป พี่ปอพี่โปถึงเวลาที่เราจะให้เพื่อนช่วยคิดแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะโทรไปหาเพื่อนดูว่าเพื่อนคนไหนรับสายนะครับ มาเดี๋ยวเรามาโทรหาเพื่อนคนแรกกันเลยดีกว่า เพื่อนคนแรกใครดีล่ะไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ ยุ่งอยู่หรือเปล่า
โหล ไม่จ้าว่าไงฮะ
รบกวนเวลาประมาณหนึ่งนาที
เท่าไหร่วะ โอเค
ก็คือกำลังเขียนนิยายอยู่อ้าว เสียงแตงเหรอ
อืม เสียงแบงค์ จะสัมภาษณ์หรือว่ายังไง
กำลังเขียน กำลังเขียนนิยายอยู่แล้วเดี๋ยวพอถึงตอนที่ตัวละครจะมีการตัดสินใจหรือคิดเนี่ยช่วยคิดหน่อยนะก็คือสถานการณ์
โอ้
ประมาณว่ากำลังเศร้าแล้วบังเอิญไปเจอเพื่อนใหม่แล้วก็ไปเที่ยวบ้านเพื่อนใหม่แต่พบว่าเพื่อนใหม่เนี่ยกำลัง อ่ามีการเล่นยาเสพติดอยู่ แล้วก็มีการชักชวนตัวเอกของเรื่อง คำถามที่ให้ช่วยคิดก็คือ ตัวเอกที่กำลังเศร้าอยู่ จะไป ใช้ยาเสพติดด้วยกับเพื่อนใหม่ที่แนะนำหรือไม่ก็คือมีใช้กับไม่ใช้ เลือกอะไรดี
อืมไม่ใช้
ไม่ใช้เพราะอะไรล่ะ
เอออยู่วะเออ
อืม
อัดเสียงมาเนี่ยอัดเสียงมาเนี่ย
ทั้งอัดเสียงทั้งอัดคลิปเลยเธอจะได้ออกช่อง YouTube ด้วยนะของหนุ่ยแจ่มใสนะ
อุ้ย
อืม
อุ้ยต้องวิดีโอคอลหรือเปล่า
ไม่ต้องเพราะว่าเดี๋ยวข้างๆเนี่ยเราจะมีการขึ้นรูปให้อยู่ข้างๆบนจอนะต้องเลือกรูป
อ๋อ แล้วเดี๋ยวเลือกรูปสวยๆให้
โอเค ตกลงก็คือไม่ใช้นะ
ไม่ใช้ไม่อยากให้
โอเค ก็เดี๋ยวตัวละครเราก็จะไม่ใช้แล้วเดี๋ยวเนื้อเรื่องก็จะเป็นไปตามที่กิฟคิดนะอ๋อลืมบอกไปวันนี้แขกรับเชิญเราเป็นกิฟนะเพื่อนโทรกิฟแล้วรับสายนะครับผม อ่ะโอเคแค่นี้แหละเรียบร้อย thank you ไปแล้วบ๊ายบาย
เอ จ้าจ้าจ้า
จ้า อ่าเพื่อนกิฟนะครับผมก็บอกว่าไม่ใช้นะผม ก็ น้ำซุปก็ ปฏิเสธ เข้ม แล้วก็จะขอตัวกลับก่อน ขอตัวกลับ แต่ เข้มก็คือไม่ยอม เพราะว่าน้ำซุปเข้ามาแล้ว แล้วก็คิดว่าน้ำซุปมีตัง ก็เลยให้เพื่อนๆ ช่วยจับตัวน้ำซุป เอาไว้ ซึ่งน้ำซุปก็ตกใจจะร้อง แต่ก็โดนเข้มชก เข้าที่หน้า ท้อง แล้วก็ถีบ เพื่อที่จะ ให้น้ำซุป โดนฉีดยาเข้าไป และน้ำซุป ก็โดนพวกเข้ม ฉีดยาเข้าไป จนน้ำซุปหมดสติ หมดสติ พอมืดมืด สักเที่ยงคืน น้ำซุปก็ได้สติ แต่พบว่าตัวเอง มานอนแก้ผ้า อยู่ใต้ ทางสะพานลอย ที่ไหนสักที่ เนื้อตัวช้ำไปหมด แต่ก็หันไปเห็นมีกางเกงเก่าๆ ตัวหนึ่ง น้ำซุปก็เลยเอากางเกงมาใส่ คือเดินออกมาก็คือมืดไปหมดเลย ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แต่แล้วก็มีแสงไฟจากรถคันหนึ่ง สาดเข้ามา น้ำซุป หันไป เป็นเคนนั่นเอง เคนมาที่นี่ได้ไง และรู้ได้ไงว่าอยู่ที่นี่ น้ำซุปก็ยังมึนๆงงๆอยู่ โอเคครับผมก็จบไปแล้วของตอนที่ เก้า นะครับ เมื่อรักแปรผัน ก็ถ้าจากตอนนี้เป็นตอนที่ เก้า ก็จะเหลือตอนที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ก็จะเป็นปิดเรื่องของเมื่อรักแปรผันตอนเมื่อรักแปรผันของเราแล้วนะครับผม เรื่องราวจะเป็นไงต่อไปก็ อย่าลืมมารับฟังรับชมกันนะครับ จากช่อง YouTube หนุ่ยแจ่มใสนะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีการ ขัดเกลานิยายเพิ่มขึ้น แต่งเติมเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้สมบูรณ์ ก็ รอรับชมกันนะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับผมทุกคน บ๊ายบาย